สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามา ทานกาแฟกันนะคะ แล้วก็มาดูร้านด้วยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายเดี๋ยวเรามาถ่ายกันดูนะคะ ว่าบรรยากาศภายในร้านเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะทุกคนมีปั๊มด้วยนะคะ เก๋มากนะคะ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์จอดในร้านด้วยนะคะ นี่นะคะร้าน Coffee Rider นะคะ ทุกคน ผ่านมาทางระยองแวะได้นะคะ นี่ค่ะ เก๋มากเลยนะคะ มีถ่ายรูปเก่าๆด้วยนะคะ ร้านเย็นสบายนะคะ ทุกคน เก๋มากนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ นะคะ น่ากินมากเลยค่ะเก๋มากเลยเขาใช้แก้วแบบน่ารักมากนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ Coffee Latte นะคะ กับบรรยากาศสุดๆมากนะคะ ทุกคนดูสิร้านสวยเก๋มากเลยแล้วร้านเขาน่ากินมากนะคะ เก๋มากเลย ใครผ่านมาทางระยองนะคะ อย่าลืมร้าน Coffee Rider นะคะ นี่ค่ะทุกคน ข้างหน้าก็มีหมวกกันน็อกมีเสื้ออุปกรณ์นะคะ แล้วก็ทางไปห้องน้ำโอ้ทุกคนเก๋มากเลย บรรยากาศดีมากนะคะ ไม่ต้องนั่งอยู่ในแอร์เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เมนูที่ร้าน Coffee Rider นะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะ เก๋ไก่ไม่เบานะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนบรรยากาศนะคะ นี่ทางเข้าร้านนะคะ ทุกคนนี่แนะนำนะคะ ใครที่มาทางแหลมแม่พิมพ์นะคะ พี่น้องคะ นี่ร้าน นี่นะคะ พี่น้องคะ นี่แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ ข้างๆก็มีร้านล้างรถด้วยนะคะ ฮัลโหลชีวิตสาวไทยในสวีเดนสวัสดีค่ะนี่นะคะ เราก็เพิ่งจะไปซื้อยามานะคะ พี่น้องท้องเสียนะคะ ไม่รู้ว่ากินอะไรก็ท้องเสียไปหมด ไม่ทราบว่าท้องเรามัน มันบางหรือมันอ่อนหรือว่ามันมีอะไรเนี่ย เราก็คือแบบ กินอะไรไม่ได้เลยค่ะทุกคน แม้จะไม่ใช่ส้มตำกินก็ท้องเสีย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร ทีนี้เราก็เลยไปซื้อยาฆ่าเชื้อฆ่าแบคทีเรียนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่พิมพ์ลงคลิปไปเกี่ยวกับทริปแม่พิมพ์นะคะ ก็ พี่ๆน้องๆก็ได้ดูได้ชมกันแล้วนะคะ แล้วก็ ขอขอบคุณร้าน Coffee Rider นะคะ ที่พักของรถสองล้อนะคะ บรรยากาศภายในร้านก็พี่พิมพ์ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ให้พี่พิมพ์ถ่ายทำแล้วก็อนุญาตในการถ่ายภายในร้านนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ นอกจากที่ร้านนั้นนะคะ คุณดื่มกาแฟนั่งชิลๆแล้วคุณยังมี รถเลอะสกปรกอะไรเงี้ยคุณก็ ล้างรถได้นะคะ พี่พิมพ์ก็ได้ไปล้างรถแล้วก็ขัดเคลือบเงาด้วยนะคะ ที่ร้านก็บริการดีพนักงานต้อนรับดีโอเคมากเลยนะคะ ก็สำหรับมา แหลมแม่พิมพ์มีอะไรอร่อยไหมเดี๋ยววันนี้นะคะ เราหลังจากที่เราทำคลิปร้าน Coffee Rider เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทานร้านบอกเป็นยังนะคะ พิมพ์แนะนำเลยสำหรับใครที่จะมาระยองแหลมแม่พิมพ์นะคะ บ้านเพสวนสนร้านบอกเป็นอย่างเนี่ยพิมพ์ได้ทำการชิมมาแล้ว ปรากฏว่าอร่อยถูกใจรสชาติ รสชาติแบบอีสานบ้านเราอะไรประมาณนี้นะคะ ถึงพิมพ์จะไม่ใช่คนอีสาน แต่พิมพ์ก็มีสามีเก่าพ่อของลูกเนี่ย ก็อยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีนะคะ พี่น้องพิมพ์ก็ชื่นชอบรสชาติอาหารอีสาน เพราะว่าหนึ่งไขมันน้อยนะคะ พี่น้องค่ะพิมพ์ไม่ชอบกินอาหารอะไรที่มันมันหรือว่ามีกะทิอะไรพวกเนี้ยนะคะ การที่เรามีสามีอีสานนานเราก็ชอบกินอาหารอีสานชอบทำอาหารอีสานด้วยนะคะ ก็ช่วงนี้ นะคะพิมพ์ก็จะบอกพี่ๆน้องๆว่าเราจะ มีกำหนดสร้างร้านวันที่สี่เมษายนนะคะ พี่น้องก็มีกำหนดสร้างนะคะ ประมาณหนึ่ง หนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะคะ ยังไม่แน่นอนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็รอแบบ ทรี ดี อยู่นะคะ ซึ่ง จ้างบริษัท G In In Shop นะคะ ทุกคนในการเขียนแบบนะคะ ก็รอดูอีกทีนึงนะคะ เป็นร้านค้าแล้วก็ขายอาหารส้มตำยำแซ่บๆนะคะ แล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ แล้วก็ทีนี้เรามีเอ่อ ขายอยากจะขายหลายๆอย่างขายนู่นขายนี่ขายนั่นขายมาซะทุกอย่างเลยนะคะ พี่น้องแต่ทีนี้เราคนเดียวทำไม่ไหวเดี๋ยวก็ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือ พื้นที่แต่ละพื้นที่นะคะ พี่น้องค่ะเราก็ต้องดู ฐานลูกค้าของเราด้วยว่าออกมาเป็นแบบไหนอะไรยังไง แต่ไม่ว่าส้มตำอาหารตามสั่งอะไรพวกเนี้ยพวกยำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็คิดว่ามันยังเหมาะกับฐานลูกค้ากลุ่มลูกค้าของเราในพื้นที่อำเภอเกาะจันทร์อยู่นะคะสำหรับ วันเปิดร้านก็ต้องรอดูอีกทีนะคะ ว่าจะเป็นวันไหนก็รอดูการก่อสร้างให้มันเรียบร้อยไปก่อนนะคะ ตั้งแต่มาหนึ่งเดือนจะครบหนึ่งเดือนแล้วนะวันที่วันที่สี่เนี่ยเมษาเนี่ยก็ครบหนึ่งเดือนพอดีนะคะ พี่น้องที่ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย เพราะว่าตั้งแต่มาจนณวันนี้นะคะ คือฝนตกทุกวัน คืนคืนก็ตกกลางวันก็ตกไม่รู้ตกอะไรนักหนาพี่น้องขาเออเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แม้กระทั่ง เอ่อรถดินนะคะรถดินก็ขุดไม่ได้นะคะทำไม่ได้อะไรไม่ได้ แต่โชคดีนะคะที่ด้านหน้าที่เราถมไว้ มันเป็นที่พอเหมาะกับการก่อสร้างร้านพอดีนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวถ้าฝนไม่ตกหรือเขามีดินมีอะไร เดี๋ยวจะเราจะมาอัปเดตด้วยนะคะ หลายๆอย่างที่เราเคยพูดกันไปนะคะ แล้วก็ที่บอกว่าจะทำคลิปทำอะไรให้พี่น้องดูนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับโอกาสแล้วก็เวลาด้วยที่เราจะจะถ่ายทำได้ ถ้ากลางวันอย่างมีแดดเนี่ยก็ร้อนพี่น้องจ๋าร้อนมาก ร้อนจนไม่เราเราไม่รู้ว่า เราจะอยู่ยังไงอะพอหายร้อนฝนก็ตกอ่ะตกตลอดตกทุกวัน เพราะฉะนั้นเราทำอะไรก็ไม่ได้นะคะ ช่างก่อสร้างนะคะ เราก็ไปต้องรอคิวเขาก็ไม่ได้เพื่อที่จะมีเวลาสำหรับเราที่จะก่อสร้างอย่างเดียว เพราะฉะนั้นทุกการก่อสร้างทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้องคะมัน มันต้องเป็นแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะคะเราจะมาทำตุ้ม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 มันก็ไม่ได้ต่อให้เรามีเงินเราจะทำเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นมันก็ไม่ได้นะคะ มันยังไงเดี๋ยวพี่น้องใจเรามันไปก่อนแล้วไปก่อนการก่อสร้างไปก่อนช่างแล้วนะคะเราอยากให้มันเสร็จเพราะว่าตอนตอนเนี้ยเรา วีซ่าเราเหลือประมาณสองเดือนนิดๆนะคะ เอ่อ วันหยุดเราสองเดือนกว่านิดๆแต่ว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวพิมพ์จะทำการเลื่อนตั๋วนะคะตอนกลับเป็นเดือนมิถุนามิถุนายนแทนเพราะว่ายังไงก็ รอทำร้านให้มันเสร็จตกแต่งร้านแล้วก็เปิดร้านกาแฟให้ลูกก่อนนะคะให้เขาค้าขายไปก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นพิมก็กลับมาสวีเดนมาเก็บเห็ดสักสองเดือนสามเดือนแล้วทีนี้พิมก็จะลากลับไปเปิดร้านซึ่งเป็นร้านอาหารนะคะแล้วก็อาจจะทำด้วยตัวเองไปสักประมาณหก หกเดือนก่อนนะคะเราถึงจะหาลูกมือหาแม่ครัวเพื่อที่จะทำแทนเราอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะ เอ่อทำฐานทำฐานร้านของเราด้วยฝีมือของเราเองไปก่อนนะคะพอเรามีลูกค้ามีที่เป็นที่รู้จักแล้วเราค่อยหาแม่เอ่อ แม่ครัวนะคะมาทำแทนตรงนี้นะคะพี่น้อง พูดจริงๆนะคะพี่น้องค่ะมัน ใจเรามันมันไปเร็วกว่าการก่อสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเราอยากให้เป๊ะๆตรงนี้อะไรอย่างนี้อย่างนี้มันไม่ได้นะคะทุกทุกคนมัน พิมพ์เป็นคนใจร้อนไงพี่น้อง ใจร้อนอยากทำเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนั้นมันก็ไม่ได้นะคะทุกอย่างต้องมีระบบมีระเบียบแบบแผน นะคะ มัน สองปีกว่าสามปีที่เราไม่ได้กลับมาเมืองไทย ระบบการทำงานอะไรหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีแบบมีแผนมีกฎมีระเบียบในการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเออพิมพ์ว่ามันก็ก็ดีกว่าแต่สมัยก่อนนะคะที่แบบว่าเราทำอะไรทีมก็ง่ายไปหมดนะคะเอ่อ ทุกวันนี้เขาก็อยากจะทำให้เราออกแบบร้านเป็นแบบ ที ดี เพื่อพึ่งเพื่อที่จะยื่น สินเชื่อได้ง่ายนะคะถามว่าเราต้องการสินเชื่อไหมณตอนนี้เรายังไม่ต้องการแต่ว่าในอนาคตข้างหน้านะคะเราไม่แน่ใจอาจจะ ขยายร้านให้มันใหญ่กว่าเดิมหรือว่าดีกว่าเดิมอะไรประมาณนี้อนาคตข้างหน้าเป็นสิ่งไม่แน่นอนนะคะก็มีคนแนะนำมาเราก็เชื่อก็เชื่อนะคะจ่ายเงินอีกนิดหน่อยเพิ่มเป็น แบรนด์ ที ดี เพื่อที่จะไปยื่นเอาไว้ยื่นสินเชื่อนู่นนี่นั่นต่างๆนะคะพี่น้องค่ะทั้งระบบไฟน้ำประปาอุ้ยอะไรหลายๆอย่างที่เราจะต้องทำให้มันเสร็จเรียบร้อยนะคะแล้วก็เครื่องกาแฟนะคะก็คุยหลายๆที่เหมือนกันที่ที่เราสนใจ แต่มันพี่น้องค่ะถ้า เราต้องดูฐานลูกค้าเราด้วยนะคะเป็นอันดับแรกเลยว่าฐานลูกค้าเราได้ประมาณไหนเขาพอที่จะจ่ายค่ากาแฟต่อแก้วไหมอะไรประมาณนี้เราก็ต้องดูอีกทีแต่ตัวพิมพ์เองอ่ะการที่พิมพ์จะซื้อเครื่องทำกาแฟน่ะทุกคนก็อยากได้หลัก เจ็ดหมื่น ถึงหนึ่งแสนบาทขึ้นไปนะคะเพื่อคุณภาพของกาแฟเพราะเราเป็นคนกินกาแฟอยู่แล้วเรากินเนี่ยเรารู้ว่ารสชาติกาแฟเนี่ยมันเออแบบนี้มันใช่แบบนี้มันจางแบบนี้มันอ่อนนะคะแบบนี้มันใช้เมล็ดกาแฟแบบปั่นแล้วแบบนี้มัน อะไรตรงนี้นะคะ พิมพ์ก็อยากจะใช้ที่มันดีๆไปเลยแสนขึ้นประมาณเนี้ยนะคะ แต่ทีนี้นะคะ เงินแสนกว่าบาทแล้วก็จะมีเครื่องเครื่องบดอีกนะคะ ประมาณ สามหมื่น หรือเท่าไหร่เนี่ยพี่น้องค่ะ มันก็จะต้องตกแสนกว่าบาทนะคะ เราก็ต้องมาดูก่อน ตอนนี้ก็พยายามหาเครื่องชงกาแฟมือสองอยู่นะคะ ก็ลองลองดูในเพจนะคะ ตอนนี้ก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆไปเรื่อยๆ เพราะว่าไม่อยากจะใจร้อนนะคะ เดี๋ยวจะผิดพลาดอะไรไปอีกนะคะ พี่น้องคะอืม ส่วนชื่อร้านอะไรแล้วก็ทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะตัวส่วนตัวเองถามว่าจะขายเป็นแบบ กาแฟเป็นเป็นสไตล์กาแฟไหมไม่ใช่สไตล์กาแฟโดยเฉพาะ แต่ร้านของเราจะเป็นแบบสไตล์คาเฟ่นะคะ ทุกคนที่ทุกคนทุกอาชีพเด็กนะคะ ผู้ใหญ่คนโตจนถึง วัย คนแก่เนี่ยมานั่งได้ เป็นร้านที่นั่งสไตล์ชิลๆนะคะ คุณสามารถนั่งได้ เรามี ไวไฟ ให้นะคะ เล่นนั่งชิลไปได้สบายนะคะ ก็อยากให้เราเป็นคนหนึ่งที่ชอบชอบสายคาเฟ่นะคะ พี่น้องเราเป็นคนชอบนั่ง เราคิดว่ามันรีแลกซ์นะคะ แล้วถ้าการที่การที่จะมีบรรยากาศร้านดีๆ แต่เจ้าของร้านไม่ดีนะคะเอ่อ การต้อนรับไม่ดี อัธยาศัยไม่ดี แล้วก็ดึงดูดลูกค้าไม่ได้เช่นกันนะคะ แต่ฉันคิดว่าฐานลูกค้าฉันก็มันมีพอสมควรอะไรประมาณนี้นะคะเอ่อ ถามว่าณตอนนี้ที่มาอยู่เมืองไทยก็ยังอยากอยู่เมืองไทยยังไม่อยากกลับสวีเดนอยู่ดีนะคะ พี่น้องคะ เพราะว่าเรามองเห็นเม็ดเงินนะคะ แล้วก็เรื่องการหาเงินนะคะ คนเราถ้ามีมันสมองมีไอเดียหัวครีเอทีฟเราจะรู้ว่าเม็ดเงินเงินเราจะหามันได้ที่ไหน เราจะทำยังไงให้เงินมาหาเรา โดยที่เราไม่ต้องไปหาเงินนะคะ ก็มองไปเรื่อยๆ คิดว่าตัวเองมีความสามารถมีฝีมือนะคะ แล้วก็ พิมคิดว่าความเป็นตัวตนของพิมพ์ ความที่เป็นคนที่มีอัธยา มีมิตรไมตรีที่ดีนะคะ พิมคิดว่าพิมก็จะมีฐานลูกค้าที่ดีพอสมควรนะคะ พี่น้อง เพราะว่าไหนๆเราก็เคยเป็นแม่ค้ามานานมากนะคะ ลูกค้าเก่าๆก็จะจำเราได้นะคะ ในเรื่องการขายของขายอะไรพวกนี้นะคะ แล้ว ส่วนที่ร้านกาแฟที่เราจะทำมันก็เป็นความฝันอะยาวถามว่าในใจจริงของพิมพ์น่ะไม่พิมพ์ไม่อยากจะทำเป็นสไตล์กาแฟโดยเฉพาะ คือขายแต่กาแฟกับน้ำอะไรพวกนี้คือมันรู้สึกว่ามันน่าเบื่อไปนะคะ ก็อยากจะมีอาหารมีอะไรพวกนี้พวกยำแซ่บนะคะ นั่งชิลไปเล่น ไวไฟ ดูอะไรไปสำหรับใครที่จะเออจะมาทำงานอะไรด้วย แล้วก็คิดค่าชาร์จแบตอะไรไปอย่างเงี้ย แล้วก็มีหัวมีมีหัว create ในการหาเงินของเราได้นะคะ พี่น้อง เพราะว่าทุกอย่างมันต้องใช้เงิน แต่ ให้ลูกค้าสบายใจลูกค้ายอมที่จะจ่ายเราแล้วเราอยู่ได้ ตรงเนี้ยมันคือ เอื้อมันคือการ ใช้ชีวิตแบบครอบครัวเอื้ออาทรกันลูกค้าพร้อมที่จะจ่าย เราก็พร้อมที่จะขายของดีๆมีคุณภาพให้อะไรประมาณนี้นะคะ พี่น้องคะก็ สำหรับวันนี้เราก็พูดคุยกันพอสมควรแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวพิมพ์จะไปถ่ายร้านบอเป็นอย่างนะคะสำหรับใครที่จะมาระยองนะคะ พิมพ์ก็แนะนำอีกร้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าพิมพ์จะสั่งอะไรบ้างสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ